สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณแม่บ้านๆเช่นเคยนะคะ กิจวัตรประจำวัน วันนี้คุณแม่ก็จะผัดถั่วงอกนะคะ ผัดถั่วงอกใส่หมูนะคะ ธรรมดาจะใส่เลือดใส่อะไร แต่คุณแม่ไม่มีก็ใส่หมูดีกว่า ถั่วงอกลูกชายเหลือประมาณครึ่งกิโลค่ะ ไม่เอาไปขาย เอาไปขายก็กลัวจะเสียนะคะ ก็อยากเอาของใหม่ๆไปขายให้กับลูกค้านะคะ ถั่วงอก ผัดถั่วงอก ไม่มีอะไรมากมายค่ะ ผัดผักธรรมดาธรรมดา มาทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะ แม่ ติดกระทะไว้ค่ะ เมนูอาหาร หลากหลาย ใส่น้ำมันหมูลงไปเลยค่ะ เป็นน้ำมันหมูนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลย กระทะของเราก็ร้อนแล้วล่ะค่ะ ผัดถั่วงอก ธรรมดาธรรมดาค่ะ ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ ขออนุญาตใช้มือ ผัดผักธรรมดาค่ะ อาหารง่ายๆ เมนูง่ายๆ คิดอะไรบอกไม่ถูกก็ หาที่รถกับข้าวลูกชายนะคะ ลูกชายขายกับข้าวทั้งสดทั้งแห้งนะคะ ตามหมู่บ้านนะคะ นี่ค่ะ เราจะไม่ให้เหลืองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไหม้ เอาแค่กลิ่นหอมค่ะ เราก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ ใส่หมูลงไปเลย หอม คุณแม่ก็จะใส่ถั่วงอกลงไปเลยนะคะ ถั่วงอกล้างทำความสะอาดใส่กระชอน ถั่วงอก ผัดถั่วงอกใส่หมู ใส่ผงนัวค่ะ ปรุงเลย ปรุงเลย นี่ค่ะ ใส่ผงนัว ซอสฝาเขียวค่ะ วันนี้น้ำปลาหมดนะคะ ใส่ซอสฝาเขียว ใส่ซอสหอยค่ะ ซอสหอยก็จะหมด เอาน้ำกรอกขวดสักนิดนึง ล้างขวด เราล้างขวด เราล้างขวด บางคนมันก็ยังมีติดอยู่นะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ใช้ให้คุ้ม หอมหอม ผัดถั่วงอกธรรมดาธรรมดานะคะ แล้วคุณแม่ก็จะตอกไข่ลงไปด้วยนะคะ ตอกเลยค่ะ 3 ฟอง 3 คน ทำไมถึงใส่ไข่เพิ่มความนัวค่ะ ค่ะ ผัดผักธรรมดาธรรมดา พริกไทย หมดแล้วหรือไงเนี่ย ขวดนี้หมดยัง ยัง ทำไมถึงโรยพริกไทย คือก็ใส่เพื่อความหอมค่ะ ชอบผัดผักใส่พริกไทย เห็นไหม นัวแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ผัดถั่วงอก หอมหอมค่ะ ลองชิมดู ลืมชิมอีกแล้ว ชิมดูก่อนนะคะ ชิมน้ำ นี่ค่ะ ปิดแก๊สเลย ไม่มีใบผักใบอะไรใส่ธรรมดาก็ใส่ใบผักด้วย ใบตั้งอุ้งตั้งอู ไม่มีค่ะ รสชาตินัวๆเข้มข้นค่ะ อร่อยค่ะ อร่อย ความเค็มความนัวเข้ากันพอดีพอดีเลยค่ะ ตักใส่จานเลย เสร็จแล้วค่ะ ผัดผักถั่วงอกได้หนึ่งจานสำหรับลูกสะใภ้ เสร็จแล้วค่ะ ลูกสะใภ้ไม่กินเนื้อนะคะ เราต้องผัดผักให้เขา ผัดผักถั่วงอกใส่หมู ง่ายๆทำง่ายๆ กินได้อร่อยด้วยถูกหลักอนามัยทุกสิ่งทุกอย่างของเราวันนี้ครบถ้วน perfect มากค่ะ สำหรับลูกคนที่เรารัก ค่ะ ถ้าเมนูนี้ถูกใจเพื่อนๆก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คุณแม่บ้านๆช่อง YouTube นะคะ ช่องแชมป์พากินนะคะ ช่วยกดติดตามช่องแชมป์พากินค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้กับคุณแม่บ้านๆนะคะ ค่ะ ก็ไว้พบกันคลิปหน้า ด้วยรักและผูกพัน สวัสดีค่ะ